ฝากพี่น้องชาวใต้กัน วันนี้หลายคนคอยความหวังเนี่ยกลับมา กลับมาเห็นประชาธิปัตย์ที่อยู่ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนใต้ วันนี้ก็ มันเป็นการตอกย้ำจุดเริ่มต้นแล้วว่าประชาธิปัตย์ไม่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ การมาทำหน้าที่รองหัวหน้าพรรคของจูรีนี่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการตั้งคนนอกหรือว่าดิวคนรุ่นใหม่มา แต่ก่อนล้วนจะเป็นคนที่ สามสมัยสี่สมัยซึ่งอันเนี้ยคือมันมันเริ่มต้นของตอกย้ำว่าเขาเริ่มเปลี่ยนเลยจริง ๆ เพราะฉะนั้น มันจะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมอีกจำนวนมากก็คอยติดตามกันตอนต่อไป แล้วก็ อย่าลืม กลับมาหาแฟนเก่าคนนี้
อะไรที่ทำให้คนต้องกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์
สิ่งสำคัญเลย คือการเมืองที่ถ้ามองกันระยะยาวอะ แล้วก็ผมเชื่อในตัวคุณอภิสิทธิ์ ว่าในการตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ของท่านหัวหน้าไม่เคย ส่งผลกระทบต่อสังคมส่วนใหญ่ หรือทำให้ลูกทีมต้องเสียหาย เพราะฉะนั้นก็คุณอภิสิทธิ์ก็จะเป็นหนึ่งในความ น่าเลือกในครั้งหน้า ถ้าต้องต้องพูดกันว่าในถ้าเทียบฟอร์มของแคนดิเดตแต่ละคน ความรู้ความสามารถประสบการณ์คุณอภิสิทธิ์ไม่แพ้ใคร เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้ เป็นทางเลือกของความหวังใหม่ที่ อยากให้กลับมา ฝากลูกของบ่อเท้าแม่เท้าบ่อเท้าแม่เท้าแล้วก็เด็กๆลูกหลานในครอบครัวช่วยกัน ส่งต่อสิ่งนี้ว่า ประชาธิปัตย์ไหมมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้